ขอบคุณทุกคนมากนะครับ นี่ก็มาถึง ช่วงท้ายของคอนเสิร์ตแล้ว ไม่เหนื่อยเหรอ ไม่ผมดูจากสภาพพวกคุณแล้วผมคิดว่าไม่น่าไหวกันหรอก คือต้องเข้าใจว่าปีนี้ผมก็เพิ่งจะสิบเก้าทำให้เรี่ยวแรงของผมเนี่ย ผมจะเล่นต่ออีกแค่สองชั่วโมงเนี่ยผมก็ไหว แต่ผมดูแล้วเนี่ยแต่ละคนก็น่าจะ น่าจะประมาณยี่สิบสามอ่ะเฉลี่ยที่นี่ ครับ ขอเสื้อให้แม่ แม่จะเอาไปประมูลต่อ วันนี้ผมดีใจมากนะครับก่อนจะขึ้นมาบนเวทีคือตัวเราเองตอนกลางวันเราต้องต้องถ่ายละครเราก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีคนไหมจะไงแต่พอรู้ว่า มีตั้มมีโดมมาด้วยก็ทำให้อุ่นใจ และที่สำคัญน้องของผมสองคนนี้นะครับ เป็นกำลังใจที่สำคัญให้ผมมาตลอดโดยที่เขาไม่ได้รู้ตัวนะครับทุกๆครั้งที่ผมเจอปัญหาหรืออะไรตั้มกับโดมไม่เคยถามเลยว่าทำไมพี่ถึงทำแบบนั้นทำไมพี่ถึงทำแบบนี้แต่ทุกๆครั้งที่เขาเจอหน้าผมเขาจะบอกว่าพี่ผมเชียร์พี่นะพี่พี่ผมเป็นกำลังใจให้พี่นะพี่ผมรู้สึกว่าผมเป็นพี่ชายที่โชคดีมากๆนะครับที่ได้รู้จักพวกเขาทั้งสองคน ขอบคุณมาก แต่เพลงนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพี่น้อง ผมดูจาก แฟนๆทุกคนที่อยู่ที่นี่ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายผมคิดว่าน่าจะเคยทำเรื่องราวของความรักมาแล้ว เคยไหมครับที่เวลาเวลาที่จีบกัน เวลาที่คบกันใหม่ๆเนี่ย เขาหมั่นที่จะส่งข้อความมาหาเรา โทรหาเราไปรับไปส่งเรา แต่พอเราให้ความรักเขาไปแล้วเขาเริ่มเปลี่ยนไป ขอเสียงคนที่รู้สึกว่าตัวเองจะถูกทิ้งหน่อยครับ เพลงต่อไปนะครับถ้าใครที่กำลังเศร้าเสียใจอยู่ หรือว่ากำลังคิดถึงใครสักคนหนึ่งอยู่โดยที่ไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาไหมช่วยผมร้องด้วยเพลงนี้ชื่อเพลงว่า อยู่ตรงนี้นานกว่านี้ครับ รักของเราในโลกนี้ดูเหมือนเริ่มต้นจะจบลง จากเวลา ของเธอที่ใครว่าจะหมด ไรู้ดีว่าเราทั้งสองนั้นช่างแตกต่างกันเท่าไร ไม่มีทาง ที่ฉันจะรักเธอไว้ตลอดกาล และถ้าว่าเธอต้องจากไป แต่อยู่ตรงนี้นานกว่านี้จะได้ไหม ต่อเวลานาทีสุดท้ายของสองเรา โปรดอยู่ตรงนี้ อีกสักวัน เก็บคำลาที่เธอจะใช้เอาไว้ก่อนเพราะตอนนี้ ขอเข้ามาในใจฉันนั้นได้แต่แค่ปรับตัวกับความจริง ที่ฉันจะไม่มีเธออีกแล้ว ก็รู้ดีว่าเราทั้งสองนั้นช่างแตกต่างกันเท่าไร ไม่มีทาง ที่ฉันจะรักเธอไว้ตลอดกาลเพราะว่าฉันไม่รวย ต้องจากไปใช่ไหม แต่อยู่ ต่อเวลานาทีสุดท้ายของสองเรา โปรดอยู่ตรงนี้เคียงข้างฉันอีกสักวัน เก็บคำลาที่เธอจะใช้เอาไว้ เพราะตอนนี้ไม่พร้อมจะปล่อยเธอไป ไม่พร้อมจะปล่อยเธอ ขอเสียงกับมือกลองของเราหน่อยแล้ว แต่อยู่ตรงนี้นานกว่านี้ ต่อเวลานาทีสุดท้าย โปรดอยู่ตรงนี้เคียงข้างฉันอีกสักวัน เก็บคำลาที่เธอจะใช้เอาไว้ก่อนเพราะตอนนี้ไม่พร้อมจะปล่อยเธอไป ไม่พร้อมจะปล่อยเธอไป วันนี้พวกเราขอบคุณทุกคนมากๆนะครับก่อนจากกันวัน